การฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง คือการฟื้นฟูทักษะการเคลื่อนไหว เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน รวมถึงการกลับไปทำงาน และทำกิจกรรมทางสังคมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นอกเหนือจากการรักษาทางกายภาพบำบัดจากนักกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลแล้ว การดูแลผู้ป่วยที่บ้านมีความสำคัญต่อการฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ป่วยมาก ซึ่งแนวทางในการดูแลผู้ป่วยที่บ้านมีดังนี้ 1. การจัดท่าทาง 2. การเคลื่อนไหวเพื่อป้องกันข้อติด และการหดสั้นของกล้ามเนื้อ เอ็น และเนื้อเยื่อต่างๆ 3. การเคลื่อนย้ายผู้ป่วย และ 4. การออกกำลังเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ การเคลื่อนย้ายจากเตียงมารถเข็นโดยผู้ดูแล2คนในกรณีที่ผู้ป่วยอ่อนแรงมาก นำรถเข็นมาวางเฉียงกับเตียง ด้านปกติของผู้ป่วย ให้ผู้ป่วยนั่งที่ขอบเตียง ผู้ดูแลหลักยืนด้านหน้าผู้ป่วย มือทั้งสองจับที่เข็มขัดผู้ป่วย ผู้ดูแลอีกคนช่วยประคองด้านหลังผู้ป่วย ผู้ดูแลหลักหนีบเข่าข้างที่อ่อนแรงของผู้ป่วยให้มั่นคง ผู้ดูแลหลักโน้มตัวผู้ป่วยมาด้านหน้า ออกแรงยกผู้ป่วยจนกระทั่งสะโพกผู้ป่วยลอยพ้นเตียง ให้น้ำหนักตัวผู้ป่วยตกลงบนขาทั้งสองข้าง ผู้ดูแลหลักจึงหมุนตัวผู้ป่วยไปนั่งรถเข็น ผู้ดูแลอีกคนช่วยประคองด้านหลังผู้ป่วย การเคลื่อนย้ายจากรถเข็นมาเตียง โดยผู้ดูแล2คนในกรณีผู้ป่วยอ่อนแรงมาก นำรถเข็นมาวางเฉียงกับเตียง ด้านปกติของผู้ป่วย ให้ผู้ป่วยนั่งที่ขอบรถเข็น ผู้ดูแลหลักหนีบเข่าข้างที่อ่อนแรงของผู้ป่วยให้มั่นคง ผู้ดูแลหลักโน้มตัวผู้ป่วยมาด้านหน้า ออกแรงยกจนกระทั่งสะโพกผู้ป่วยลอยพ้นรถเข็น ให้น้ำหนักตัวผู้ป่วยตกลงบนขาทั้งสองข้าง ผู้ดูแลหลักจึงหมุนตัวผู้ป่วยไปนั่งเตียง ผู้ดูแลอีกคนช่วยประคองด้านหลังผู้ป่วย การเคลื่อนย้ายจากเตียงมารถเข็นโดยผู้ดูแลคนเดียว กรณีผู้ป่วยอ่อนแรงไม่มาก ให้ผู้ป่วยนั่งที่ขอบเตียง ผู้ดูแลยืนด้านหน้าผู้ป่วย มือจับที่เข็มขัดผู้ป่วย ผู้ป่วยโน้มตัวมาด้านหน้าจนกระทั่งสะโพกผู้ป่วยลอยพ้นเตียง ให้น้ำหนักผู้ป่วยตกบนขาทั้งสองข้าง แล้วจึงหมุนตัวไปนั่งรถเข็น การเคลื่อนย้ายจากรถเข็นมาเตียงโดยผู้ดูแลคนเดียว กรณีผู้ป่วยอ่อนแรงไม่มาก ให้ผู้ป่วยนั่งที่ขอบรถเข็น ผู้ดูแลยืนด้านหน้าผู้ป่วย มือจับที่เข็มขัดผู้ป่วย จนกระทั่งสะโพกผู้ป่วยลอยพ้นรถเข็น ให้น้ำหนักตัวผู้ป่วยตกลงบนขาทั้งสองข้าง แล้วจึงหมุนตัวผู้ป่วยไปนั่งเตียง
สวัสดีครับสำหรับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองนะครับโรคหลอดเลือดสมองเป็นภาวะที่สมองขาดเลือดมาเลี้ยงหรือมีเลือดออกในสมองอย่างเฉียบพลัน 3 กุญแจสำคัญสำหรับประชาชนทั่วไปที่ควรทราบนะครับ รู้เร็วรอด อย่างแรกรู้นะครับรู้จักอาการของโรคหลอดเลือดสมองมีหลักๆ3อย่างคือพูดลำบาก ปากตก ยกไม่ขึ้น 2. เร็วเมื่อทราบว่าผู้ป่วยมีอาการของโรคหลอดเลือดสมองให้พาผู้ป่วยมายังโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดหรือโทร 1669 เรียกรถพยาบาล 3. รอด เมื่อถึงโรงพยาบาลมีเทคโนโลยีต่างๆที่จะช่วยรักษาโดยจะมีการพิจารณาให้ยาละลายลิ่มเลือดหรือการรักษาด้วยขดลวดเพื่อเปิดหลอดเลือดสมองให้มีโอกาสฟื้นกลับมาทำงานได้ครับ
หลังจากรับการรักษาในโรงพยาบาลแล้ว ผู้ป่วยควรไปทำกายภาพบำบัดต่อที่บ้านหรือโรงพยาบาลใกล้บ้าน เพื่อใช้โอกาสทอง 3 เดือนแรกในการฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาปกติมากที่สุดนะคะ โดยยึดหลัก 3 ต้องคือ 1. ต้องตรวจสุขภาพ 2. ต้องออกกำลังกายและ 3 ต้องรักษาโรคประจำตัวให้ดีค่ะ อันได้แก่โรคความดันโลหิตสูง ไขมันสูง เบาหวาน และหัวใจเต้นผิดจังหวะ และยึดหลัก 3 ไม่ค่ะ ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มสุรา ไม่อ้วน และไม่เครียดค่ะ สุดท้ายนี้โรคหลอดเลือดสมองตีบ รู้เร็วรอด เมื่อมีอาการพูดลำบากปากตกยกไม่ขึ้น ให้รีบมาโรงพยาบาลหรือโทร 1669 นะคะ ขอบคุณค่ะ